โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมนนนสมบัติจัดการศึกษา2ระดับได้แก่ระดับประฐมวัยและระดับประถมศึกษามีนักเรียนในปีการศึกษา2563จำนวน105คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน11คนโดยมีวิสัยทัศน์ดังนี้ภายในปีการศึกษา2565จัดการศึกษาโดยการมีส่วนร่วม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษามีคุณธรรมนำความรู้ก้าวทันเทคโนโลยีดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้คุณธรรมอัตลักษณ์คือความมีวินยัยมีความรับผิดชอบและความพอเพียงนายสุรัชรัตน์ได้บริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้โครงสร้างหลักดังนี้ การบริหารงานวิชาการโดยได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาการศึกษาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญโดยใช้กระบวนการกจิตศึกษาและการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ปัญหาเป็นฐานการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาอาทิเช่นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้บอร์ดเกมของนักเรียนช่วงชั้นที่ส ชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึง6การนิเทศการเรียนการสอนการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาการบริหารงบประมาณการบริหารงบประมาณการเงินและทรัพย์สินของโรงเรียนมุ่งเน้นความถูกต้องตามระเบียบในการบริหารจัดการมีความคล่องตัวโปร่งใสตรวจสอบได้ยึดหลักการบริหารมุ่งเน้นผลสำเร็จหลักความคุ้มค่า โดยส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นต่อนักเรียนการบริหารงานบุคคลโรงเรียนบริหารโดยการมีส่วนร่วมยึดหลักความรู้ความสามารถความถนัดความชำนาญการความเชี่ยวชาญของบุคลากรานเน้นการพัฒนาตนเองของบุคลากราสร้างแรงจูงใจให้เกิดความตระหนักถึงความจำเป็นผู้สอนต้องเพิ่มพูนความรู้ความสามารถเพิ่มเทคนิคทักษะ กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายเพื่อกำกับควบคุมผู้เรียนให้เกิดการสร้างองค์ความรู้อย่างต่อเนื่องเชื่อมโยงและต่อยอดได้จึงส่งผลให้ครูทุกคนจัดการเรียนรู้ได้เต็มตามหลักสูตรที่กำหนดและเป็นไปตามหลักวิชาการในการจัดการเรียนรู้ครูทุกคนมีความรักความสมัครสมานสามคัคคีและปฏิบัติงานร่วมกันอย่างมีความสุขครูทุกคนเอาใจใส่รับผิดชอบ ดูแลการสอนและการปกครองนักเรียนทุกคนโดยสามารถแก้ปัญหาด้านผลการเรียนและความประพฤติของผู้เรียนได้เป็นอย่างดีโดยมีหลักสําคัญคือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขการบริหารทั่วไปบริหารจัดการสภาพแวดล้อมบรรยากาศและอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดและความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพทางวิชาการและทางธรรมชาติที่มีความปลอดภัยถูกต้องตามหลักสุขลักษณะเสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนและบุคลากรในสถานศึกษาอยู่อย่างมีความสุขและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนบริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจัดให้มีข้อมูลสารสนเทศที่สมบูรณ์ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทุกขั้นตอนให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษาด้านงานนโยบายหน่วยงานต้นสังกัดจากบันทึกข้อตกลงทําขึ้นระหวา่างผู้อำนวยการสันักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต3กับนายสุรัชาตรัฐตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไพ่ล้อมนนสมบัติโดยมีวาระหลักกล่าวคือ นักเรียนอุดรสามหูจักความทุกคนพัฒนาสู่ปีแห่ง2วิถีที่ยั่งยืนคือ UDN 3หูจักความทุกคนและนักเรียนอ่านออกเขียนได้คิดเป็นทุกคนโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติได้ดำเนินการดังนี้ 1. การบริหารจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา2019หรือโควิด19 2. การท้าพิสูจน์ของโรงเรียนในเรื่องห้องเรียนคุณภาพมี3องค์ประกอบคือคุณภาพของห้องเรียนคุณภาพครูและคุณภาพของนักเรียน 3. ามข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้เรียนทุกระดับทุกคนมีคุณธรรมอัตลักษณ์การหูจากความของสถานศึกษาและหน่วยงาน 4. ผู้เรียนระดับประถมะวัยทุกคนได้รับการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายอารมณ์ จิตใจสังคมและสติปัญญาตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพจากการจัดประสบการณ์ในระดับปฐมวัยที่มีคุณภาพทําให้เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์เด็กปฐมวัยบ้านวิทยาศาสตร์น้อยในรอบที่สองหผู้เรียนชั้นปถมศึกษาปีที่1อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นทุกคนจากการทดสอบการอ่านการเขียนของนักเรียนพบว่า นักเรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นทุกคน 6. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ขึ้นไปอ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขคล่องร้อยละ95 7. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3มีผลสมัมฤทธิ์ทางการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียนโดยมีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าร้อยละ50มีค่าพัฒนาการเพิ่มขึ้นร้อยละ5และมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ 8. ผู้เรียนระดับประถมศึกษาทุกคนได้รับการพัฒนาตามความถนัดและความสนใจโรงเรียนได้ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกคนในกิจกรรมพิเศษที่นักเรียนถนัดและสนใจ 9. โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็งจากการที่สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์กรมหาชนหรือสอมอสอเข้าประเมินโรงเรียน ผลอย่างเป็นทางการทราบว่าโรงเรียนได้รับรองคุณภาพในระดับดีมากทุกมาตรฐานทั้งระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่วงจุดเด่นของครูนะั้นมีความรู้าทางวิชาการเรื่องเอกาสารที่เกี่ยวข้องกับการเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับการแม้แต่การวิจัยทั้นเรียนหรือการัจาการะเลงการสอนที่ดีมากนะครับ เช่นการจะทําหลักสูตรโครงสร้างหลักสูตรการจับทันโครงการนิเทศและการพัฒนาปรับปรุงห้องเรียนที่มีคุณภาพเป็นห้องเรียนที่น่าอยู่น่าเรียนมีการผิดซึมที่หลากหลายในการใช้ประกอบการเรียนการสอนที่ดีครับมากเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ไม่ไดพูดชมแต่อ่านให้ชมเลยครับก็คณะคุยพูดคุยกับท่านปออกับคณะคุณครูแล้วนะครับก็จะมาโรงเรียนนี้เนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเออ ร้อใจกันนะครับว่าเออโรงเรียนนี้เข้ามาแล้วเจอเด็กยิ้มแย้มแจ่มใสผิวพรรณหน้าตาโอเคสดใสนะครับก็เลยเหนเ็นว่าจุดเด่นของโรงเรียนนี้นะครับจุดเด่นของโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้และโอกาสที่จะพัฒนาก็คือหนึ่งผู้เรียนมีส่วนร่วมในการคิดสื่อการเรียนการสอนครับทุกชั้นเรียนเลยเข้าไปดูห้องเรียนแล้วภูมิใจแทนผู้ปกครองนะภูมิใจแทน อ่าแทนประเทศไทยด้วยอ่ะนะครับว่ามีห้องเรียนดีๆอย่างนี้ครูดีๆของเราอย่างนี้มีอยู่เต็มแผ่นดินไทยครับผมสองครับผู้เรียนมีผลสมมติตามหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรส,สถานศึกษานะครับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจากปีห9 61้าหนึ่งอ่าขอโทษ5้า0 61นะครับตัวที่สามครับมีผลสมมติรัฐกับทางการเรียนระดับชาติชั้นประถมศึกษาปีที่สามหรือผลทดสอบเป็นเต็มทีเนี่ยอ่าปีการศึกษาเนี้ย สูงป่าระดับชาตินะครับปิดกศกตนันร์2 5สโรงเรียนในสังกัดทุกโรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพเป็นโรงเรียนปลอดขยะหรือ Zero w Sea s t t School